ทุกคนมา มา มา น้ำหน่อย อันนี้เป็นน้ำปลาร้าผมนะ อะไรวะ ที่ ต้องแช่ตู้เย็นไว้ผมนะ เย็นๆ มันเป็นอร่อยนะ ใครเคยกินแบบข้าวหอมนะ ไม่แนะนำผมนะ แต่อร่อยจริงผมนะ กรึบกรึบก่อน อื้อหือ โอ้ อื้อหือ หวานเจี๊ยบเลย อื้อหือ นุ่มมากผมนะ นุ่ม หอมเกลือที่เราย่างอ่ะ อื้อหือ แซ่บคน แซ่บแซ่บ ผมใช้มือแต่มันร้อนคนนะ เลยแบบ เนื้อขาวเนี่ย อื้อหือ จ้วง จ้วงผม หนึ่ง สอง อื้อหือ นับนะตามหน่อย กรึบกรึบ หวานเจี๊ยบ เพียวเพียว อื้อหือ หวานเจี๊ยบ จ้วง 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 หนึ่ง สอง สาม จัดมาจังหวะนี้เต็มเต็ม งับงับ ปลาย่างเกลือ อื้อหือ หวานเจี๊ยบ อื้อหือ ดูดิ เห็นเหรอวะ เห็นไหม เน้นๆ เลยอ่ะ อื้อหือ อื้อหือ ก้างเยอะจัดเลย ด้วย